สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่วัด
วัดใหญ่
ชัยมงคลใช่ครับวันหยุดก็พาลูกชายเที่ยวนะครับเนาะไปเดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศที่ วัดใหญ่ชัยมงคลกันนะไปน้องพาพี่ๆไปเที่ยวไป เอาไป พาดูฝั่งนี้ด้วยครับ วันนี้เที่ยวที่วัดใหญ่ชัยมงคลมาทำบุญใช่ไหมครับ
ใช่
แดดร้อนไหมวันนี้ แดดร้อนมาก เมื่อกี้เราขึ้นไปข้างบนด้วยใช่ไหมครับ ข้างบนสูงมากแล้วก็คนเยอะ ไปน้องม่อนเดี๋ยวพา พี่ๆเที่ยวรอบๆวัดหน่อยไป พาไปดูพระองค์ใหญ่ด้วยนะครับ ทางนี้ ใส่หมวกด้วยครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงทางขึ้นหน่อย ดูทางขึ้นโบสถ์นะครับ ทางนู้นครับ
ตาดูมันขึ้นแบบนี้เลย